ไป ขุดดอกไม้ยายออกอีกแล้ว เนี่ย ตัวนี้ ยายปลูกไว้ตรงนู้น ขุดออกให้ยายไปปลูกที่อื่น ปลูกได้เป็นปีแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปเขาจะตัดหญ้าตรงนี้ มันจะเอาเครื่องมาตัดตรงนี้ มันเกะกะ ขุดออก ส่วนแครอท เอาไว้ไปทำกับข้าวให้กินตอนเย็น ตอนนี้ไม่ทำละ ส่วนอันนี้ดูดิ ข้างบ้านเขาน่าจะไปเห็นเขาลดราคาหรือเปล่า ดูท่าทางมันไม่สวยแล้ว <laughs> มีการบอกซื้อมาให้ยายล่วงหน้า ล่วงหน้าที่ว่ายายจะชวนเขามากินข้าวบ้านยายอีก 2 อาทิตย์ <laughs> อีก 2 อาทิตย์ ชวนมากินข้าว ชวนเพื่อนที่เล่นกีฬาในหมู่บ้านอะไรเมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาซื้อมาให้ล่วงหน้า <laughs> คิดว่าใช่นั่นแหละเนาะ เนี่ยดูดิ มันเหมือนกับว่ามันไอ้นั่นแล้วนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอก เอามาปลูกเนาะ ไม่ใช่เอามาให้สวยงาม เอามาปลูก เขาบอกว่ามันทนหนาวได้ เดี๋ยวรอดูกัน ส่วนอันนี้เพื่อนในหมู่บ้าน แต่ก่อนมาขอรูบาร์บบ้านยายทุกปี ทุกปี <laughs> ปีนี้เอาหัวรูบาร์บมาให้ยายปลูก <laughs> ของเขา มันใหญ่เกิน เขาขุด เขาแบ่งมาให้ยาย ให้ยายเอาไปปลูก แล้วยายจะเอาไปปลูก วันนี้ผลงานก็จะปลูกนี่ ปลูกนี่ ปลูกนี่ หาที่ปลูกก่อน <laughs> เดี๋ยวยายจะเอาไปให้ดู ไอ้ดอกตัวนี้ ยายมีสีขาวอยู่ สีขาวกำลังเริ่มบาน ส่วนอันนี้มันคล้ายๆ แต่ดอกไม่เยอะ อันนี้ดอกมันเต็มเลย แต่อันนี้ไม่เยอะ น่าจะเป็นสีชมพูกับสีเหลือง เนี่ย ปลูกปีที่แล้วเอง นี่ไง ไม่รู้อันไหนชมพูอันไหนเหลือง อันนี้เกือบตายแต่รอดมาได้ ส่วนอันนี้แต่ก่อนถ้าใครเห็นเนี่ย ตามนี้ยายปลูกเยอะเลย ตายหมด นี่รอดอยู่อันนี้อันเดียวนี่ แต่ไม่ค่อยชอบ ดอกมันคล้ายกันแต่มันใหญ่ อันนี้ทำแบบว่าช่อดอกไม้ได้เนาะ แต่ว่าดูดิ ต้นมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะล้มระเนระนาดไป ดอกสวยแต่ก็ไม่ค่อยชอบต้น มันสูงอะนะ นี่ เบญจมาศ คล้ายๆ เบญจมาศ นี่ มีหลายสี สวยๆ มันตายหมด เสียดาย เสียดายเนาะ ดูอากาศ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ยายหาที่ปลูกก่อน ว่าจะปลูกข้างหน้านี้ ในท่อนี้บ่ อันหนึ่ง เนี่ย ตัวเนี้ย กลัวแต่มันหนาวตายนะ มันต้อง มันทนหนาวได้อยู่ แต่มันก็ไม่ทนแบบว่าถ้าติดลบเยอะมันก็ไม่รอดเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เสียอยู่อย่างเดียวแหละ ถ้าปลูกในนี้มันต้องคอยรดน้ำ ถ้าปลูกในดินก็กลัวหนูกินเนาะ เอาไว้ตรงนี้แหละ ต่อไปต้นนี้ มันคล้ายๆ ต้นมะม่วงเลยนี่ ดอกอะไรก็ไม่รู้ ทางเอเชียเรานะเนี่ย น้องชายแฟนยายเขาสั่งมาให้ ปลูกปีที่แล้วนู่น 2 ปีได้แล้วมั้ง ปีที่ 2 หรือปีที่ 3 ไม่แน่ใจ จะไปหาปลูกอยู่แถวๆ นู้น เดินเอาขยะไปทิ้ง เห็นม้วนตัวกลมๆ อยู่ เป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นอะไร เห็นม้วนตัวอยู่กลมๆ เดี๋ยวยายจะเลยเอากะละมังนี่ เอากะละมังมาใส่ไว้ให้เขาอยู่ในกะละมังดูสิ ว่าเขาเป็นอะไร ม้วนตัวกลมๆ อยู่ เป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่านี่ หน้าตาจิ้มลิ้มเชียว ให้ลองอยู่ในกะละมังดูสิ เดินไปเจอม้วนอยู่อย่างนี้ ยายตัดกิ่งกุหลาบ มันมีหนาม ยายก็เลยนู่น เอาไปทิ้งตรงข้างๆ รั้วตรงนู้น เดินไปเจอตัวเม่น เขาเรียกเม่นแคระนะคะ เขาไม่รู้จักสะบัดอะไรนะ สะบัดนะ อะไรนะ มีแต่คนบอกไม่กลัวมันสะบัดอะไรนะ หนามอะนะ เขาไม่สะบัดนะคะ นี่ยายปลูกไว้ตรงนี้ เดี๋ยวว่างๆจะมาขุดหญ้าออก ที่แฟนยายขุดมาเริ่มมาขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ตรงนั้นเป็นดอกโบตันนะ เขาตายแต่ว่าไม่รู้ว่าตายหมดหรือยังอยู่นะ เดี๋ยวยายค่อยนั่น เดี๋ยวจะไปปลูกไอ้นั่นก่อน รูบับ ไม่ตายนี่นะ นึกว่าไม่สบาย ไป ทีนี้ นึกว่าไม่สบาย ออกมา นึกว่าไม่สบาย ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน เออ เข้าไปคืน <laughs> เฮ้ย ตาบอดบ่ฮะ แม่นตาบอดบ่ฮะ ตาบอดเปล่า แม่นตาบอดปะเนี่ย เออ ดูท่าทาง ตาไม่ค่อยดีดูดิ เออ ใช่ ปกติเม่นเขาจะไม่ออกมานะตอนกลางวัน ไปไหน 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 เอ้ย ไปไหน ตาไม่ค่อยดีบ่ฮะ เอา เดินมาเร็ว โชว์ FC หน่อย ตาไม่ค่อยดีบ่นี่ฮะ เจ้าเม่นน้อย ออกมาเดินเร็ว เดินอวด FC หน่อย ชิกชิก เด้งเด้ว เด้วเด้วเด้ว เต้น ชิงชิง ชิงชิง ทรึงทรึงทรึง <laughs> อุ๊ย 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 โอ้ย ไป หาที่ปลูกไอ้รูบับก่อนเพื่อนๆ วันนี้อยู่ตรงนี้ โอ้โห เห็นฟักทองเหี่ยวๆ เจออีกแล้ว คิดว่ามันต้องใช่แน่ๆเลย ดูเอา ทำอะไรของเขาอีก เนี่ย ฟักทองมันขึ้นตรงนี้นะ ดู น่าจะเมื่อวานนั่นแหละ ดึงออก เห็นไหม เห็นปะ เนี่ย อันนี้ต้น เนี่ย ต้นนี้มันมีอยู่ตรงนี้แค่ต้นหนึ่ง ต้นแรกเลยตรงนี้ เนี่ย แต่ว่าต้นแถวๆนี้น่าจะดึงออกแล้วเนี่ย นี่ นี่ <laughs> พี่หมื่นเอ้ยพี่หมื่น ไม่ถามยายหรอกถ้าถามยายบอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอะไรก็แล้วแต่ที่แฟนยาย เนี่ยผักก็แล้วแต่เขาจะไม่ถามเขารีบ ชุยชุยไปเลยให้ยายบ่นทีเดียวจบ <laughs> ถ้ายายบอกฉันจะถอนฟักทองออกนะ ยายก็บอกว่า ไม่ไม่รอก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ทำงานของเขาอะนะเหมือนวันนั้นไอ้กะหล่ำดาวน่ะเห็นไม่สวย เขาก็จะอ้างเหตุผลว่าหนาวแล้ว อีกแค่ไม่กี่วันมันก็ไม่ใหญ่ไม่โตไปถึงไหนหรอก เขาจะอ้างเหตุผลเขาอย่างนั้นแหละ บางทีมันก็จริงของเขานั่นแหละแต่บางทีเราก็เสียดายเนาะ <laughs> นี่อะไรล่ะเนี่ย โอ้ยอันนี้เก็บโยนมาไว้เหรอหรือว่ายังไง หรือว่ามันหลุด ทำไมมันหลุดอ่ะอ๋อใช่ใช่ โยนมานี่ ต้องเอาไปกินก่อนขั้วมันหลุดแล้ว เฮ้ย เบื่อเนาะ ยายเพิ่งจะมาเก็บตรงนี้แถวๆนี้แหละให้ข้างบ้านไป แถวนี้หนูเยอะยายจะไปเอาตะข่ายมาก่อน จะปลูกสองกอ อีกอันหนึ่งอยู่ในบ้านผักที่ยายขุดไปวันก่อนไปเจอ เหลือจากหนู แล้วยายไปใส่กระถางไว้ นี่ ยายเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆ จะใส่ตะแกรงนะคะรองไว้หน่อยนิดหน่อย สวยนะลูกสวยนะลูก สวยนะลูกสวยนะลูก เดี๋ยวมารอลุ้นกันปีหน้าจ้า ไปอยากจะเก็บฟักทองให้หมดเลย ไหนๆพี่หมื่นเขาก็ถอนออกแล้ว เก็บให้หมดเลย นะคะ อันนี้คือฟักทองขึ้นเองนะคะไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย นี่ วันนั้นเก็บไปฝากข้างบ้านลูกหนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆน่าทำสักฟักทองสังขยาเนาะมันเหนียวมากเลยเนี่ย แต่จริงๆยายเป็นคนไม่ชอบกินเคยขายนะแค่ชิมเฉยๆแต่ไม่เคยกิน อยากลองทำดูเด้นี่ แต่อันนี้มันแก่แล้ว ฟักทองไม่แก่มันก็ไม่มันเนาะ เนี่ย กำลังพอดีเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ อะไรล่ะ อะไร อยากเข้ากล้อง แย่งซีน เออ เอา ก็แก๊กๆไป เนี่ย นี่แก่ไปนิดนึงนี่ ลองทำดูไหม ถ้ามีเวลาเนาะ เดี๋ยวจะลองทำดู เออ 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 อะไร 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 เข้าบ้านไป ไป เข้าบ้านไป เออ พูดแล้วก็ไปเก็บไข่ก่อนนะ พูดแล้วก็ไปเก็บไข่ก่อน แฟนยายเขาจะรื้อไอเนี้ย จะเอาไก่ไปไว้ตรงไหน ว่างี้ เขาจะรื้อ เขาจะได้เตรียมทำกรงไก่ใหม่ ไป เที่ยงแล้วไปหาอะไรกินข้าวก่อนนะ